สวัสดีนะคะทุกท่าน ที่เข้ามาชมช่อง Pa indy channel นะคะ วันนี้มารีวิวแถวรอบๆบ้าน ชมดอกไม้ นู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆตามพื้นที่เรา มีน้อย ก็ มีความสุขตามน้อยตามประสา ดอกดาหลาค่ะ สวยงามมาก ดอกสีสวย ถ้าจะพูดเรื่องต้นดาหลาเนี่ย ถ้าพูดว่า แอบไปขโมยเข้ามา2ต้น เอามาปลูกซื้อมา ก็ตายหมด เลยขโมยเข้ามา2ต้นอยู่จนกอใหญ่พุ่มใหญ่เลยตอนนี้ กล้วยไม้ กล้วยไม้ที่บ้าน สวยอยู่นะคะ ความสุขเวลาอยู่บ้าน ตอนที่ไม่ออกไปไหน ก็ชื่นชมเขานี่แหละ อันนี้ดอกนี้ยังไม่บาน เดี๋ยวก็บาน จำไม่ได้ว่าดอกสีม่วงหรือเปล่าเนี่ย ดอกเนี้ย ชวนชม ชวนชมเจ้าเอ๋ย สวยงาม แต่ชอบมีเนี่ย ที่บ้าน บ้านใครมีบ้างเนี่ย หอยเนี่ย เยอะจริงๆที่บ้านเนี่ย เยอะมาก ปราบยังไงก็ไม่หายสักที นี่ดอกบัวงาม ในอ่างหน้าบ้าน ความสุขมันก็อยู่แค่นี้แล้วนะ คนเรา ฮกหลง กับ อะไรที่ดอกไอ้ใบแดงๆ ใบเขียวๆ ไอ้ตรงข้างในสีแดงเนี่ย ไม่รู้จักชื่อเขา นี่หางช้างค่ะ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้อีกละ อันนี้แก้วสารพัดนึก แก้วสารพัดนึก ส่วนมากยังจำชื่อไม่ค่อยได้ ขนาดมีไม่กี่ต้นนะ แค่เห็นใบไม้เขียวๆก็สวยละ แก้วมังกร ทยอยออกให้กินทีละลูกสองลูก เขาไม่ออกเยอะ เขากลัวเรากินไม่ทัน เขาเลยออกให้กินทีเท่านี้ ว้าว วันนี้เกือบไม่เลาะเข้ามาดู น้อยนา เกือบไม่ทันแล้วเนี่ย เกือบล่วงละ โอ้ อย่างอร่อยเลยเนี่ย เก็บละ แซลมอน แซลมอน เอ้ย ไปไหนมาลูก ฮะ ไปไหนมา แซลมอนไปไหนมาเนี่ย ฮะ ขนุนลูกใหญ่ เป้งๆเลย ทอง อะไรอ่ะ เอ๊ะ ทำไมจำชื่อไม่ได้นะ เวลาจะพูดเนี่ย ขออภัยด้วยนะคะ ใครชอบกินมั่งเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโฮ ของดีมีประโยชน์ กินแล้วดี ซุ้มเสียงดี เขาว่านะ ตามเขาที่ว่าเจ้าของคนที่เขาปลูกเขาแนะนำมานะ ม่วงหาวมะนาวโฮ เบอร์รี่เมืองไทย ค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปสั้นๆ ยังไม่มีอะไรนำเสนอ ตอนนี้แค่ดูชมดอกไม้ใบหญ้าที่บ้านไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อย จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ